ในการ เอ็ม โอ ยู ในวันนี้ค่ะ ประกอบไปด้วยนะคะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ที่สองเลยนะคะ ก็คือกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย ลำดับที่สามคือ เอ็น ที ที Data Business Solution Thailand และก็ลำดับที่สี่นะคะ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ และมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ค่ะ
ร่วมมือ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์กับภาคีความร่วมมือที่ได้รับ แนวทางในการพัฒนาโครงการ นะคะ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม บริษัท เอ็น ที ที Data Business Solution นะคะ กลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยและสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช ในการมาร่วมงาน ในเรื่องความร่วมมือโครงการ การดำเนินโครงการว่าด้วยโครงการพัฒนากำลังคนให้มีสมรรถนะเพื่อตอบโจทย์ภาคการผลิตตามแนวนโยบายของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม การดำเนินงานในครั้งนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของการสร้างเสริมสร้างความเข้มแข็งศักยภาพและขีดความสามารถของกำลังคนให้สูงขึ้น เน้นในเรื่องของการพัฒนา สาม หลักสูตรด้วยกันก็คือหลักสูตรเกษตรอัจฉริยะ หลักสูตรการจัดการขยะและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และหลักสูตร Digital Entrepreneur นะคะ
เรียนเชิญ ดรจันเพ็ญ เมฆาภิรักษ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกล่าวเปิดงานขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยนะคะ เฉลี่ยเพียงร้อยละสามเท่านั้นนะคะ ไม่เพียงพอต่อการที่เราเนี่ยจะก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลางไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้ว ตามยุทธศาสตร์ชาติที่เราควรจะเดินไปให้ถึงในปีคศสองพันห้าร้อยแปดสิบนะคะ ประเทศไทยจึงต้องปรับรูปแบบนะคะ การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมโดยใช้ความได้เปรียบในความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรมนะคะในการสร้างสินค้าและมูลและบริการที่มีมูลค่าเพิ่มโดยเฉพาะที่เป็นของคนไทยหรือสัญชาติไทยนะคะ ซึ่งจะทำให้ต้องใช้เทคโนโลยีนะคะและนวัตกรรม สมัยใหม่นะคะมาทำลายข้อจำกัดต่างๆที่เรามีอยู่ณวันนี้เพื่อที่จะพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะคะไปอย่างยั่งยืนเป็นธรรมและทั่วถึงนั่นก็คือเศรษฐกิจ บี ซี จี ค่ะโมเดลอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจสามอย่างไปพร้อมๆกันนะคะใช้ประโยชน์ในเรื่องของทางชีวภาพเนี่ยค่ะให้ได้ประโยชน์สูงสุดเรามีต้นทุนที่ดีแล้วทำอย่างไรเราจึงจะทำให้ต้นทุนที่เรามีอยู่ทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี้ยค่ะ เกิดเม็ดเงินกลับเข้ามาในประเทศให้มากขึ้นนะคะแล้ว ในส่วนที่สองก็คือตัว C ก็คือ Circular นะคะใช้ ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพนำของเสียกลับมาใช้ทำให้เกิด Zero Waste นะคะ อันสุดท้ายก็คือเรื่องของ G หรือ Green เป็นเซนส์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการใช้พลังงานสะอาด มันเป็นเรื่องของประสิทธิภาพการใช้พลังงานด้วยนะคะ ในรัฐมนตรีอเนกเหล่าธรรมทัศน์ท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนะคะ และผลักดันในเรื่องนี้ทุกมิติที่จะทำได้ ดังนั้นกำลังคน นะคะ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นปัจจัยหลักแห่งความสำเร็จของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บี ซี จี หรือการพัฒนาอุดมศึกษาของประเทศในด้านอื่นๆ วันการที่ฝ่ายผลิตกำลังคนออกไปเนี่ยค่ะ ถ้าผลิตโดยที่ ตรงกับความต้องการของตลาดด้วยนะคะ กับภาคธุรกิจในภาคการผลิตเนี่ยค่ะ มันจะทำให้การพัฒนาตรงนั้นนะคะ เป็นไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็จะทำให้มีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ และผลกระทบเชิงเศรษฐกิจเนี่ยค่ะ กลับเข้ามาเป็นเม็ดเงินให้กับประเทศในการพัฒนาต่อยอดต่อไปนะคะ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณภาคเอกชนนะคะ เราคิดว่าเราคงจะทำงานกันต่อไปอีกระยะเวลานานนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
เชิญรองศาสตราจารย์ดรดวงพรภู่ผกาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้กล่าวถึงความร่วมมือในครั้งนี้กับรายละเอียดที่จะเกิดขึ้นกับทุกภาคส่วนค่ะ กราบเรียนเชิญค่ะ
จริงๆต้องกราบขอบคุณทางกระทรวงอวที่ให้โอกาสกับมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ราชภัฏราชนครินทร์จะเป็นหนึ่งใน สามสิบแปด มหาวิทยาลัยราชภัฏที่กระจายตัวอยู่ในจังหวัดต่างๆ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ สิ่งอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยกำลังพลิกโฉม ลักษณะการพลิกโฉมที่จะพัฒนาตัวตนเองได้เนี่ย มันก็คงต้องยึดแนวทางว่ามหาวิทยาลัยนั้นๆเนี่ยจะอยู่ใน career path ในด้านไหน มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์เป็นมหาวิทยาลัยเชิงพื้นที่ และเป็นมหาวิทยาลัยเดียวในจังหวัดฉะเชิงเทรา เราก็มองว่าการที่ปวารณาตัวเองเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคมอะค่ะ เป็นสิ่งที่ เป็นอุดมการณ์ของมหาวิทยาลัย ทำยังไงให้ เราจะขับเคลื่อนในทุก sector ร่วมกับพื้นที่ได้ เพราะฉะนั้นก็มองดูว่าในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยมันจะอยู่ในพื้นที่ อี ซี ซึ่งเป็นพื้นที่เติบโตเร็ว เพราะฉะนั้นก็กลับมาดูมหาวิทยาลัยว่าเราจะพร้อมไหมในเรื่องของการขับเคลื่อนที่จะพัฒนาเชิงพื้นที่ได้ เมื่อเป็นอยู่ในพื้นที่ อี ซี การพัฒนากำลังคนมันเป็นเบอร์ต้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มหาวิทยาลัยจะพัฒนาต่อไปได้เนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมอาจารย์ในมหาวิทยาลัยก่อน แต่การทำงานในอนาคตข้างหน้าเนี่ยกำลังเราอาจจะยังไม่ไม่เพียงพอ การต้องอาศัยภาคี ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางภาคีความร่วมมือโดยเฉพาะทาง สวทช ที่เป็นสถาบันวิจัยที่เป็นเบรนของประเทศ ขอบคุณทางสถานประกอบการทุกๆแห่งที่เข้ามาผนึกกำลังกับราชนครินทร์ ซึ่งคิดว่า การเกิดโครงการนี้ค่ะมีความมั่นใจว่ามันเป็นตัว catalyst หรือตัวกระตุ้นให้เกิดการทำงานร่วมมือในหลายภาคส่วน ต้องกราบขอบพระคุณทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีที่ให้โอกาสกับมหาวิทยาลัย และคิดว่ามันเป็น ต้นต้นทางที่จะนำร่องไปสู่การพัฒนาเชิงพื้นที่อย่างจริงจังค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ดาวได้มีโอกาสได้ใช้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่เราทำงานส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนมาร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และพันธมิตรในโครงการ เพื่อสร้างหลักสูตรประกาศนียบัตรการจัดการขยะและการสร้างธุรกิจ ตามแนวเศรษฐกิจหมุนเวียนขึ้นมาเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ซึ่งจะเป็นการสร้างคนรุ่นใหม่ให้มีความรู้ทักษะและความสามารถ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับนโยบายการเรียนรู้ตลอดชีวิตของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม รวมทั้งสนับสนุน บี ซี จี ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติด้วยครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลักสูตรนี้จะช่วยจุดประกายให้เกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ในด้านการจัดการขยะตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนในประเทศไทย
ครับสวัสดีครับ ก็ผมในนามของบริษัท เอ็น ที ที Data Business Solution ประเทศไทยนะครับ ก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ ได้ มีความร่วมมือนะครับกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับใน ในโครงหลายๆโครงการนะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ เราได้ร่วมมือกันในการดำเนินพัฒนาหลักสูตรอบรมนะครับผู้ผู้ประกอบการบนฐานนวัตกรรมและวิถีชีวิตใหม่ในยุคในยุคดิจิทัล นะครับ โดยหลักสูตรดังกล่าวเนี่ยก็มีประกอบด้วยนะครับการบริหารการจัดการบนฐานวิถีใหม่สำหรับผู้ประกอบการ Digital Disruption Entrepreneur นะครับการบริหารจัดการการตลาดดิจิทัล Digital Marketing Management นะครับแล้วก็ความร่วมความฉลาดทางด้านดิจิทัลสำหรับผู้ประกอบการ Digital Intelligence Core Trend for Entrepreneur นะครับหลักสูตรนี้นะครับก็ดำเนินการดำเนินด้วยผลสำเร็จอย่างดียิ่งนะครับ แล้วก็ได้มีได้รับคำชมจากผู้เข้าร่วมอบรมนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เราก็ยังได้นำหลักสูตรดังกล่าวนะครับ ไปทำการเรียนการสอนนะครับ ให้กับคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปดแห่งนะครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้นะครับ การเรียนการสอนในห้องเรียนไม่เพียงพอแล้วนะครับ ถ้าเราสามารถเอา สิ่งแวดล้อมหรือว่าเครื่องเครื่องมือทางด้านดิจิทัลที่ทันสมัยครับมาร่วม นะครับในการในการฝึกอบรมนะครับ ทั้งนักนักศึกษาแล้วก็ผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
ดิฉันดรจุฬารัตน์ ตันประเสริฐ เป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโโนโลยีแห่งชาติ หรือที่รู้จักกันในชื่อสั้นๆว่า สวทช นะคะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการลงนามบันทึกข้อตกลง เพื่อการพัฒนากำลังคนให้มีสมรรถนะ โดยเฉพาะเรื่องที่ทาง สวทช เข้ามามีส่วนสนับสนุนก็คือเรื่องการเกษตรสมัยใหม่นะคะ เพื่อที่จะได้ตอบโจทย์ในแง่ของการผลิตกำลังคนนะคะ ตามนโยบายของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในครั้งนี้นะคะ ในครั้งนี้นะคะ สวทช เราได้ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะ พัฒนาหลักสูตรเพื่อการถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรนะคะ เพื่อผู้ประกอบการการเกษตรในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็และบริเวณใกล้เคียงด้วย แต่ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะ นอกจากการอบรมแล้วเนี่ย ทางสถาบันพัฒนาบุคลากรแห่งอนาคตของ สวทช เนี่ย ก็ร่วมมือกับทาง เนคเทค นะคะ แล้วก็ร่วมมือกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ด้วยนะคะ แล้วก็ร่วมมือกับสถาบันการจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตรของ สวทช นะคะ เพื่อที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้จากงานวิจัยนะคะ ให้ไปสู่ผู้ประกอบการและเกษตรกรได้ใช้งานจริงนะคะ ซึ่งทางบริษัทดาวเองนะคะ ซึ่งเน้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นบริษัทที่ชั้นนำเลยนะคะ ที่เน้นในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็ผลิตวัสดุต่างๆนะคะ โดยการใช้กระบวนทางวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะสร้างนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนของประเทศไทยแล้วก็ของโลกด้วยนะคะร่วมมือในครั้งนี้น่าจะเป็นจุดตั้งต้น แต่เราน่าจะมีความร่วมมือกันต่อยอดเพื่อพัฒนาในแง่ของเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นนะคะ ส่วนของ เอ็น ที ที Data นะคะ ซึ่งเป็นผู้นำในบริการของ เอส เอ พี เนี่ย ก็มีการนำเทคโนโลยีหลากหลายเข้ามาเสริมความเข้มแข็งให้กับภาคบริการภาคอุตสาหกรรมต่างๆของประเทศได้ เพราะฉะนั้นการ บี ซี จี ปัจจุบันเนี่ยเราเน้นสี่อุตสาห สี่สาขาอุตสาหกรรมนะคะ ที่หนึ่งก็คือเกษตรและอาหารนะคะ ซึ่งเป็นความเข้มแข็งของประเทศเรา ที่สองเป็นเรื่องของสุขภาพการแพทย์นะคะ ยิ่งเราเพิ่งผ่านโควิด สิบเก้า มานะคะ เราต้องมีความเข้มแข็งในเรื่องนี้ ไม่ว่าโรคภัยอะไรจะมาในอนาคตเนี่ย เรารับมือได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ เรื่องที่สามเป็นเรื่องของพลังงานนะคะ แล้วก็วัสดุ แล้วก็เคมีชีวภาพ ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะ และเรื่องที่สี่เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ ในในการลงนามครั้งนี้นะคะ สวทช เราก็ยินดีนะคะ แล้วก็พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะ เพื่อพัฒนาเกษตรกรให้มีความสามารถเพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งนะคะ พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือการร่วมมือกันนะคะเพื่อผลักดันวงการการศึกษา ทั้งของภาคเอกชน ภาครัฐนะคะ เดินหน้าไปพร้อมกัน
สอบถามทางดรจันเพ็ญนะคะ เกี่ยวกับความร่วมมือของภาคธุรกิจ และก็ภาคการศึกษาเพื่อขับเคลื่อนประเทศตามแนวทางของ บี ซี จี เอ่ออยากให้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับแง่มุมนี้ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีอเนกเหล่าธรรมทัศน์นะคะ และก็ท่านปลัดสิริฤกษ์ทรงศิวิไลนะคะ ที่เป็นผู้นำในการพัฒนาการอุดมศึกษานะคะ ให้สอดคล้องกับนโยบายในการพัฒนาเศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่พัฒนาในสามส่วนไปพร้อมๆกัน ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจชีวภาพนะคะ โดยใช้ความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศ รวมถึงทางด้านวัฒนธรรมนะคะ ในการพัฒนาต่อยอด แล้วก็เศรษฐกิจหมุนเวียนหรือตัว C Circular เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการนำอย่างเช่นการเอาขยะนะคะกลับมาใช้ใหม่ รีไซเคิล การทำให้เกิด Zero Waste นะคะ แล้วก็เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการกำจัด แล้วก็ทำขยะให้เป็นทองให้เป็นเงินตามมานะคะ และอันสุดท้ายก็คือตัว G หรือ Green เป็นเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การปลูกป่า การทำให้ลดคาร์บอนนะคะ เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยค่ะก้าวสู่สังคมคาร์บอนเป็นกลางหรือ carbon neutrality ในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะคะ ในส่วนของความร่วมมือดังกล่าวเนี่ยค่ะ เอ่อ เนื่องจากว่า ภาคเอกชนเองเนี่ยเป็นผู้ใช้บัณฑิตและเป็นผู้ใช้กำลังคนนะคะ ส่วนกระทรวงอวเนี่ยนะคะเป็นทั้งผู้ที่ให้องค์ความรู้พัฒนากำลังคนทำวิจัยและพัฒนาถ่ายทอดเทคโนโลยีเหล่านี้ค่ะจำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือทั้งฝ่ายที่เป็นผู้ผลิตกับฝ่ายผู้ใช้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจตรงนี้ค่ะสู่ความสำเร็จไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วถ้าถามถึงเรื่องความร่วมมือระหว่างอวกับราชนครินทร์เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ โดยข้อเท็จจริงเนี่ยมหาวิทยาลัยของกระทรวงการอุดมศึกษาเนี่ยนะคะ มีราชภัฏ สามสิบแปด แห่งเนี่ยค่ะ เป็นหน่วยงานที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ในการของบประมาณก็ดีหรือการจัดทำโครงการต่างๆเนี่ยค่ะ ส่วนหนึ่งราชนครินทร์ก็ของบประมาณในการดำเนินการเอง แต่โครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยหรือ Reinventing University เนี้ยนะคะ เราก็ส่วนหนึ่งทำที่ ราชนครินทร์และอีกหลายๆส่วนเราก็ไปทำอยู่ในมหาวิทยาลัยในกำกับอย่างเช่นม.สงขลานครินทร์นะคะม.บูรพาหรือว่าที่ทางเหนือเราทำทั่วประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยราชนครินทร์เองเป็นการนำร่องนะคะในส่วนของเกษตรอัจฉริยะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามทางรองศาสตราจารย์ดรดวงพรนะคะในมุมของทางราชนครินทร์พอเราได้ร่วมมือกับทางอวแล้วในมุมของทางราชเอ่อทางราชนครินทร์เป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆของราชนครินทร์เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ปวารณาตัวเองเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคมนะคะแล้วก็อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งอยู่ในพื้นที่ อี อี ซี เพราะฉะนั้นถ้าไปอยู่ในพื้นที่ อี อี ซี แน่นอนก็คือการเติบโตค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นการเติมกำลังคนหรือแม้กระทั่งการเติม capacity building ของมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ เพราะฉะนั้นการที่จะยกระดับศักยภาพของบุคลากรในมหาวิทยาลัยค่ะจะต้องอาศัยภาคีความร่วมมือหลายๆภาคส่วน ได้ต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีทางกระทรวงอวได้เมตตาให้งบประมาณในเรื่องของการพัฒนายกระดับ Reinventing University พลิกโฉมมหาวิทยาลัย โครงการนี้จะเป็นโครงการที่เราสามารถที่จะ ขยายผลให้กับเติมศักยภาพโดยใช้โดยได้รับความอนุเคราะห์จากสถานประกอบการเข้ามา Reskill Upskill นะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยมันได้ทั้งการเติมศักยภาพของอาจารย์ในมหาวิทยาลัย เติมศักยภาพของคนที่อยู่ในพื้นที่ เติมศักยภาพของสถานประกอบการ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันครบวงจรค่ะ สิ่งอย่างหนึ่งเราวางเป้าหมายว่าแน่นอนคือการพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืน ก็คิดว่าโครงการนี้มันเป็น โครงการนำร่องที่ถือว่าเป็นตัวเร่งให้มหาวิทยาลัยพลิกโฉมอย่างรวดเร็ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการพัฒนาต่อไปในอนาคตจะต้องอาศัยกำลังของมหาวิทยาลัยที่อยู่ในพื้นที่เพื่อให้ก้าวสู่การพัฒนาทางด้าน บี ซี จี ตามนโยบายของกระทรวงอวค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวต่อไปขออนุญาตสอบถามทางคุณพันเพิ่มศักดิ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของทางองค์กรนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะคะมีการดำเนินงานเรื่องการ reinventing ยังไงบ้างค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยฮะโครงการ Reinventing University หรือโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยนะครับก็เป็นหนึ่งใน flagship นะครับของกระทรวงอวนะครับภายใต้การนำของท่านรัฐมนตรีและท่านปลัดนะครับโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่ภายใต้การดำเนินการจัดกลุ่มมหาวิทยาลัยซึ่งทางกระทรวงอวเนี่ยจัดกลุ่มมหาวิทยาลัยออกเป็นห้ากลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นแนวหน้าของโลกนะครับอย่างเช่นจุฬามหิดลนะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นนวัตกรรมนะครับอย่างเช่นมหาลัยพระจอมเกล้าต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่มที่สามนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นเน้นการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นนะครับซึ่งก็คือกลุ่มของราชภัฏโดยเฉพาะราชภัฏราชนครินทร์ในวันนี้นะครับกลุ่มที่สี่ก็จะเป็นกลุ่มที่เน้นทางด้านพุทธศาสนานะครับและกลุ่มที่ห้าก็จะเน้นวิชาชีพเฉพาะนะครับโดยโดยทั้งห้ากลุ่มเนี่ยจะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือการพัฒนาความเป็นเลิศและการพัฒนากำลังคนขั้นสูงนะครับสำหรับราชภัฏราชนครินทร์เนี่ยได้รับ งบประมาณสนับสนุนนำร่องนะครับ ในทำเรื่องของการพัฒนากำลังคนขั้นสูงนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของการลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่าง สามสิบแปด มหาวิทยาลัยกับ สวทช แล้วก็ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งในการพัฒนากำลังคนขั้นสูงเนี่ยก็จะพัฒนากำลังคนเพื่อที่จะตอบโจทย์อุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางราชภัฏราชนครินทร์เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการเกษตรอัจฉริยะนะครับ แล้วก็เน้นในเรื่องของการจัดการขยะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการนะครับ ก็ซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ทำเราสนับสนุนไปในเรื่องของการพัฒนาความเป็นเลิศและการผลิตกำลังคนขั้นสูงครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะแล้วก็เดี๋ยวสอบถามทางคุณจุฬารัตน์นะคะทางสวทชค่ะเกี่ยวกับบทบาทของทางสวทชที่เข้ามาพลิกโฉมในการขับเคลื่อนการศึกษาไทยนะคะช่วยตอบโจทย์ภาคเกษตรกรรมในยุคใหม่ภายใต้ บี ซี จี โมเดลกับราชนครินทร์เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็สวทชเราอ่ะเป็นหน่วยงานที่อยู่ในกำกับของกระทรวงอวนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะในส่วนที่สวทชเราเป็นหน่วยงานที่ทำงานวิจัยและพัฒนานะคะทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งที่เราเข้ามาร่วมในงานนี้ก็คือในสองรูปแบบด้วยกันนะคะรูปแบบหนึ่งคือการร่วมกันจัดทำหลักสูตรอบรมระยะสั้นเพื่อให้ผู้ประกอบการและเกษตรกรเนี่ยได้นำเอาองค์ความรู้ที่ที่เราถ่ายทอดไปให้เนี่ยไปใช้ในการพัฒนากระบวนการปลูกพืช ให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นและได้มาตรฐานด้วยนะคะ ตอนนี้ที่เราอบรมไปแล้วเนี่ยก็มีตัวอย่างเช่นระบบ Handy Sense นะคะซึ่งเป็นระบบเพื่อการเกษตรแม่นยำและก็การทำฟาร์มอัจฉริยะนะคะจะมีการติดเซ็นเซอร์ไว้ตามจุดต่างๆนะคะเพื่อเก็บรวบรวมของข้อมูลของสภาพแวดล้อมแล้วก็นำมา ประมวลผลเพื่อใช้ในการบริหารจัดการเพื่อให้ได้พืชพืชที่ปลูกในในแปลงเนี่ยมีคุณภาพที่ดีนะคะนอกจากนั้นเราก็มีการอบรมระบบบริหารจัดการการปลูกพืชด้วยระบบมาตรฐาน จี เอ พี นะคะทั้งนี้เพื่อให้ให้แน่ใจว่าสิ่งที่เกษตรกรกำลังปลูกเนี่ยจะได้สิ่งที่ออกมาที่มีคุณภาพแล้วก็ได้ตามมาตรฐานนะคะส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นที่เราทำการอบรมไปแล้วเนี่ยก็เป็นหลักสูตรการการปลูกยางพารานะคะที่ทำยังไงที่จะให้ได้น้ำยางได้ ในน้ำยางที่มีคุณภาพที่เหมาะสมต่อการนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ทางเครื่องมือแพทย์นะคะอันนี้เป็นรูปแบบที่หนึ่งคือการอบรมนะคะเพื่อการสร้างคนรูปแบบที่สองก็คือการถ่ายทอดตัวเทคโนโลยีที่เรามีอยู่แล้วนะคะให้กับทางผู้ประกอบการทางเกษตรกรได้นำไปใช้โดยตรงเลยนะคะตัวอย่างก็เช่นระบบพัฒปลูกปลูกมันสำปะหลังเพื่อเพิ่ม ประสิทธิภาพเพื่อเพิ่มคุณภาพนะคะหรือเรื่องของพริกผลิตพริกให้มีคุณภาพและปลอดภัยนะคะหรือเรื่องของโรงเรือนพลาสติกนะคะที่จะทำให้การการปลูกพืชเนี่ยได้ได้ได้คุณภาพที่ดีรวมถึงไปถึงระบบของเซ็นเซอร์ต่างๆด้วยนะคะก็ด้วยด้วยสองกระบวนการนี้ที่เราทำร่วมกับทางมหาวิทยาลัยอยู่ก็เชื่อว่า
ผู้ประกอบการและเกษตรกรน่าจะได้องค์ความรู้นำไปใช้ในการประกอบ อาชีพจริงในด้านการเกษตรค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะมีนักข่าวท่านไหนอยากสอบถามประเด็นไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะ ค่ะได้เลยค่ะ
เอ่อ มีการใช้เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมอย่างไรบ้างอะครับที่เอามาพัฒนาเรื่องการศึกษาแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับชีวิตในยุคใหม่อะครับ
ค่ะท่านไหนจะตอบไหม
ทางการศึกษาอาจารย์
อ่า
อ๋อหมายถึงยังไงนะคะเอาใหม่ที่ค่ะ
ราชภัฏ
ก็คือว่าเออมีการนำเทคโนโลยีมาใช้หรือนวัตกรรมมาใช้อย่างไรบ้างอะครับในการพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องกับชีวิตในยุคใหม่ในปัจจุบันน่ะครับ
อ๋อหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยเราเอานวัตกรรมที่อยู่ที่สถานประกอบการ มาใช้ในในมหาวิทยาลัยคือทำเป็นหลักสูตรระยะสั้นซึ่งหลักสูตรระยะสั้นเนี่ยก็ถือว่าเติม skill ให้กับนักศึกษาเติม skill ให้กับอาจารย์ เติม skill ให้ชุมชนเติม skill ให้กับสถานประกอบการแล้วทั้งหมดเนี่ยมันก็คือเอาดิจิทัลเข้ามาเป็นคอกลางในการพัฒนาเพราะฉะนั้นเขาจะเรียนรู้ในศาสตร์ที่เป็นเป็น hard skill ใน soft skill เขาก็ได้ด้วยแล้วเติมเต็มในเรื่องของ ดิจิทัลเพราะมันสามารถที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้
Test test ขออนุญาตทดสอบเสียงครับจากม.ราชภัฏสุรินทร์ครับ
เอาอาจารย์มาแล้ว
เดี๋ยวอันนี้เป็นออนไลน์
เดี๋ยวก็ไม่ใช่อีกคนกำลังมา ค่ะ
เดี๋ยว
ประมาณนั้นนะคะ
เดี๋ยวผมเสริมท่านอธิการนิดนึงแล้วกันนะครับ
ค่ะ
โครงการนี้จะเป็นโครงการที่เน้นการเรียนการสอนการอบรมเป็น non degree แบบออนไลน์นะครับ ก็จะมีการพัฒนาหลักสูตรต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะของ e-learning เป็นการทำเทคโนโลยีที่เข้ากับยุค New Normal ซึ่งไม่จำเป็นที่ต้องไปเข้าเรียนที่ชั้นเรียนแล้วครับผม